สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มากินข้าวกันนะคะ
네, 알겠습니다.
อันยองอ๋อวันนี้ก็พาพ่อครัวมากินข้าวด้วยนะคะแล้วก็มีเจเจแล้วก็มีเจ้านายเราจะมากินปลาไหลค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะโอ้เพิ่งเลิกงานโทรมมากอันนี้นะคะ เราจะมากินปลาไหลค่ะเซนซอนอีลืมบ่อยก็อีกอย
장어, 장어, 장어.
ชาวทีม
응, 장어구이.
ชาวคุยนะคะเราสามคนก็เป็นรุ่นน้องเจ้านายนะ <laughs> พ่อครัวใส่สูตรมาเลยค่ะอ๋อวันนี้หล่อมาชิตาอ๋อนี่ วันนี้เราจะมากินปลาไหลนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไงตอนนี้ฝนกำลังจะตกนะคะโอ้ยฟ้ามืดมากเขาบอกว่าถ้ากินปลาไหลแล้วเจ้านายบอกว่าถ้ากินปลาไหลแล้วจะมีแรงนะคะเพราะคนเกาหลีนิยมกินเพราะว่าเวลาเราทำงานเหนื่อยๆตอนเย็นเนี่ยเราก็ไม่มีแรงเนี่ยถ้ามากินปลาไหลย่างอะไรอย่างเงี้ยปลาไหลย่างจะมีแรงขึ้นมานะคะคล้ายๆกินสมอ่ะเจ้านายบอกเนื้อแน่นมากใหญ่มากดูดิ ได้แล้ว นะแน่นจริงๆนะเนี่ยโอ้ขาวมากโอเค อ๋อนี่ โอเคกัมเบ ตึกกว อันนี้นะคะข้าวจี่ค่ะเจ้านายกำลังจี่ข้าวตอกป๊อกกี้นี่ตอกกุย เจ้านาย ตอกกุยอันนี้ 제가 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 집에 이름 좋아 선생님 좋아 <laughs> 선생님 말해 말 좋아
Like 좋아.
좋아 아니 선생님 제가 집에 이름 좋아
좋아.
เออ นี่เป็น แต่อ๋อ
사장님, 레드.
โอ้지금 어 맞아 괜찮아 맛있다 ตอนนี้นะคะพ่อครัวก็หน้าแดงแล้วค่ะเริ่มหน้าแดงแต่ว่าเจ้านายสั่งข้าวมาให้กินแล้วนะคะโอเค เดี๋ยวเราจะมาลองกินกันเลยนะคะ อันนี้เป็น เป็นขนมจีนนะคะมีขนมจีน <laughs> นี่น้ำแข็ง <laughs> น้ำแข็งเห็นไหมถ้าใครมากินร้านอาหารเกาหลีอย่าตกใจนะคะเพราะเราจะกิน เพราะว่าเวลาร้อนใช่ไหมเขาก็จะกินขนมจีนกับน้ำแข็ง <laughs> 선생님 태국 나 이렇게 안
코리아 이거 김치말이국.
어.
김치말이.
어, 김치말이요. 국수 김치말이 이거 이름. แล้วก็มี มีครีมกะรูมีถั่วนะคะไม่ได้มีงานี่นะงาคั่ว มีครีมกะรูนะคะแล้วก็มี กิมจินะคะแล้วก็มี คุกซูนี่ แล้วอันนี้เป็นน้ำแข็งนะคะแล้วก็เป็นน้ำแกงมัน จริงๆแล้วน้ำแกงนี้ก็ไปซื้อมาก็ได้นะเป็นถุงๆอ่ะ ที่เขาแช่แข็งไว้แล้วก็มา แล้วก็มาใส่ให้ลูกค้ากินเลยอย่างนี้ก็ได้นะ จะอร่อยไหม เจ้านายบอกว่าอร่อยมาก เดี๋ยวเราจะลองกินกันนะคะ แต่จริงๆแล้วบิวก็กินอยู่แล้วนะแต่ว่ามันบิวไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่ เจ้านายว่าอร่อยมากที่นี่ร้านนี้อร่อยมากเลยค่ะ พี่ก็อ้อนมาแล้วสนัง
칠천 원.
ชิน
칠천 원.
ชินชานอน อันนี้เจ็ดพันนะคะเจ็ดพัน อันนี้เจ็ดพันนะคะแต่เราจะกินเบียร์เนาะใครจะไปกินขนมเส้นหวา <laughs>
머리 아파.
นี่
난 리우 여기
ใครอยากกินเส้นเย็นๆนะคะ อันนี้เจ้านายเข้าใจค่ะทำ YouTube นะคะ
리우 다 음 주
แล้วก็ เจ้านายก็ถ่ายทำให้ด้วย <laughs> บางที
실장님 다시 와.
บางทีเจ้านายก็ถือกล้องให้ด้วย
실장 다시 와. 그러면
อันนี้
리우 그러고 배달기사 한 명 더 구하려고. 그 리고
อันนี้ 조금 조금 먹어 먹어ค่ะ เย่
아니면은
맛있어
또 외국에
ถ้ากินไม่หมดเนี่ยเขาเรียกว่าเสียน้ำใจคนทำนะ แต่กูกินไม่ไหวแล้วกูจะกินเบียร์
한 명이 더 필요해, 리우 가면. 근데 한국말 좀 하고 리우보다 일을 좀 더 잘해야 되는데 없어. 왜? 지금 중국 가 사람 뭐 나, 외국 가 사람 뭐 나.
เวลากินก็ต้องทำหน้าอร่อยนะอืมอร่อยมากเลยอะ จริงๆแล้วกูเย็นมาก <laughs> มันเป็นน้ำแข็งกูเย็นมากแล้วกูก็ไม่ชอบเย็นแค่นี้ก่อนนะ นี่เราก็กินแบบนี้นะคะ อร่อยอร่อยอร่อย <laughs> อร่อยค่ะ โอ้ตักมาดู <laughs> 선생님 제가 유튜브 맛있어요. Oh my god. <laughs>
비행
姐，你看我，你看我呢？我这，哦，三猪，来来来，นี่ซังจูสลัดเจ้านายบอกว่า เอาอันนี้มาหนึ่งอันอ่ะโอ้ยคือจิ้มก่อนจิ้มน้ำจิ้มอีก็คำจังอันนี้โยซอสสึมันเป็นซอสอะไรก็ไม่รู้กินกับปลาไหลนะจิ้มน้ำซอสก่อน แล้วก็ใส่ขิงในตะเกียบไม่ถนัดนะคะ ใส่ขิง
생강.
อืมแจงก้านแล้วก็ใส่โคชู แล้วก็มาเนอร์
음,
โอเค
오케이.
เจ้านายบอกให้กินแบบนี้นะคะ
음.
อร่อยมากค่ะ
여기 어디야?
อืม ต้องทำตาโตด้วย เดี๋ยวเขาจะน้อยใจว่าไม่อร่อย
아, 갑자기 기억이 안 나고.
ต้นอะไรก็ไม่รู้ เราจะกินคู่กับหมู
세 글자인데.
เดี๋ยววีจะลองกินอันนี้นะ
이건 명이
มียองงี เจ้านายบอกว่าอันนี้ชื่อมียองงี ยาหรือเปล่า
당귀
이거 당귀
명이 당귀
อ๋อมียองกีทังกีอ๋อทังกี
명기 당귀 <laughs> 명이
มียองกี ยองยี
명
ยองยี
음.
ทังกี แต่ว่ากินแล้วก็คล้ายๆสมุนไพรนะ อันนี้อะไรก็ไม่รู้ เจ้านายบอกว่าให้กินคล้ายๆกับใบแก้งหนิบ ใบแก้งหนิบก็คือใบงา โชกุมอ่ะ เดี๋ยวบีจะลอง เดี๋ยวเราจะกินกับหมู
깜빡하셨네.
아, 이거 죄송합니다.
맛있어.
감사합니다.
왜 먹어?
뜨거워. <laughs> อันนี้นะคะข้าวจี่ค่ะ เจ้านายกันวันจี่ข้าว ตอกป๊อกกี้ นี่ ตอกกุย <laughs> เจ้านาย ตอกกุย อันนี้ 제가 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 집에 이름 좋아 선생님 좋아
이름 좋아.
<laughs> 선생님 말해 말 좋아
Like 좋아.
좋아
Good.
아니 선생님 제가 집에 이름 좋아
좋아.
เออ นี่เป็น
어, 사 장님 face red.
แต่ อ๋อ โอ้지금 어 맞아 <laughs> 괜찮아 맛있다
맛있다.
<laughs> ตอนนี้นะคะพ่อครัวก็หน้าแดงแล้วค่ะ เริ่มหน้าแดงแต่ว่าเจ้านายสั่งข้าวมาให้กินแล้วนะคะ เออ
서울 언니
อ้วนมากเลยตอนนี้
서른다섯 먹어.
뭐예요?
서른여 덟
나이 는
สามสิบ
팔
สามสิบโอ
에 나한테 토끼 삼십팔.
เด็ก누구 삼십팔요? 삼, 삼, 선생님.
우와.
장부원 사십삼.
어.
제가 삼십오. บอกว่าฉันสามสิบแปดมันมีที่ไหนพอ
어, 서울 전에 나를 몇 살이에요?
ฉัน โอ้หน้าแก่มากตอนนี้เขาคิดว่าฉันสามสิบแปดแล้วเนี่ย เจ้าเดี๋ยวเจ้านายบอกว่า เจ้านายจะแนะนำเพื่อนให้นะคะ แต่ดูสิท่าหน้าทาง ท่าทางแล้วเพื่อนเจ้านายสักคิ้วมาด้วย <laughs> 선생님 선생님 핑고 이거 없어.
선생님 친구 어 어 그리고 왜 태투 왜 그래요 มีเททูที่นี่ด้วยนะคะเพื่อนเจ้านายเอ๊ะแล้วก็หน้าดำๆแต่ฉันชอบคนขาวนะเออรอก่อนนะจ๊ะฮะ
돈 주세요 해야지.
ไม่มีนะเอาแต่เงินเอ๊ะ감사합니다 많이 주세요. <laughs> 많이 주세요. <laughs> 감사합니다.
옌이 yen.
ตอนนี้ลุงกำลังจะเอามีดมาฟันอ๋อไม่ใช่ <laughs> เหมือนดาบ เจเจนี่ยวนละมา ไม่ยวน <laughs> เจเจไม่ยวนนะคะ ที่เราก็เหมือนอยู่บนภูเขาเห็นไหมปีด <laughs> บอกแล้วว่าบิวอยู่บนดอย <laughs> ชมวิวกับชมวิวชมวิว ติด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 เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะคะอิ่มแล้วก็เมา เมาตอนนี้เมาค่ะ
초성딸.
ป้าจันเนี่ย ตอนนี้ป้าจันเหลือแค่นิดเดียวนะคะ จริงๆ ข้างหลังข้างหลังก็เป็นหลังเขาที่เป็น เป็นรีสอร์ท เป็นรีสอร์ทแต่ว่ารีสอร์ทที่เป็นแบบ อยู่สวนมันอะไรอย่างเงี้ย <laughs> 예뻐요 เห็นพระจันทร์ อ๋อ진짜อ๋ออ๋อดี
아, 이거 안 돼. 이거, 이거.
ทายวนละทายวน
啊，一个，
เมาถ่ายไม่ได้หาพระจันทร์ไม่เจอ
他一个海，他一个海这样，
อ๋อ对
这样就过来了哈。
อ๋อ对对对对ข้างละข้างละข้างละเสียงเสียงเสียง
俺这一个。
ไหนเอาดิโอ้โอ้เจ้านายนำไปแล้วนะ <laughs> ตอนนี้사장님 어디 가요อ๋อตอนนี้เราก็จะกลับกันแล้วนะคะ
嗯。
너무 잘해요.
어, 맛있어요? 아니, 맛있어요?
맛 있어요.
아니. <laughs>
맛있어 요.
สูงมากร้อยเจ็ดสิบ
이제 사 람, 이 제 사장님 뭐
เก้าหรือเปล่า อืม
돈 줘서
돈 주세요
完了那个감 사 합 니 다
돈 주 세 요 사 장 님 오, 아니요.
아 감 사 합 니 다
감 사 합 니 다 사장님.
아 <laughs>
감사합니다.
你这你啥劲还
เรียนชื่อเหรอชื่อเหรอสั่งชื่อ
啥劲还
리우 쌤쌤.
사장, 우리 사장님, 사장님, 시,
아니 또 문
싱장เหรอซิงจังจู
심, 심.
심장 힘
아, 하지 마.
맞아. Oh my god. จริงแต่ละไม่เทเลโฟนโอเค เราก็จะกลับกันแล้วนะคะ เจ้านายก็อยู่ในฟิล์มค่ะ เราโอ้แต่ละมืดมากค่ะ โอเค let's go let's go
Let's go.
나 지금.
let's go.
네네.